สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับน้องมาและคุณแม่เช่นเคย
ในช่วง Tip and Trick ค่ะ ที่จะมาพร้อมกับสาระและก็ความสนุกเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของวัยคิดค่ะ วันนี้ค่ะ คุณแม่ก็เลยมีเมนูแยมส้มที่จะทานคู่กับขนมปังกรอบ แต่ว่าส่วนผสมจะมีอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
แม่ครับน้องมาชอบกินส้มมากเลยครับ
ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าในส้มเนี่ยมีวิตามินซีสูง อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงน้องมาครับ น้ำผลไม้เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะว่ามีแคลเซียม วิตามิน B1 และก็วิตามิน B2 ที่สำคัญยังมีเบต้ากลูแคนสารอาหารที่ช่วยปรับภูมิคุ้มกันในร่างกาย และยังช่วยลดโอกาสเสี่ยงจากกลุ่มภูมิแพ้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้วอย่าลืม double ความอร่อย
ด้วยน้ำผลไม้ทิปโก้ซุปเปอร์คิดอร่อยชื่นใจแถมยังได้ประโยชน์อีกด้วยค่ะ
พี่เบต้าขอเชิญชวนร่วมงานสัมมนา รักลูก at Hospital by Tipco Super Kid ในวันที่ 20 มิถุนายนนี้ณโรงพยาบาลกรุงเทพและพบกันนะครับ